เอาล่ะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ เราอยู่ในวิดีโอเกี่ยวกับการพูดคุยอ่าเกี่ยวกับการทำงานของตัวผมเองนะครับ ในอ่าวิศวกรเครือข่ายนะครับ หรือตำแหน่ง Network Engineer ของผมเองนะ ที่ปัจจุบันเนี่ยผมทำงานอยู่เนาะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานอ่าในวันหนึ่งเนี่ยผมเจอเคสอะไรกันบ้างนะครับ ก็อ่าในวิดีโอนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่ผมเข้าไปแก้ปัญหา Wireless นะครับผม ก็ปัญหาของลูกค้าก็คือ authentication ไม่ผ่านนะครับผม ก็อ่าวันนั้นเนี่ยแก้ปัญหากันทั้งวันเลยนะครับกว่าจะหาเห็นนะว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็สรุปว่า root อ่าสาเหตุของปัญหาเออหรือ root cause มันมาจากอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยววันเนี้ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเนี่ย ผมก็อยากจะอธิบายอ่าภาพ network คร่าวๆของอ่า site ลูกค้าให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอ่าไม่สามารถอธิบายหมดได้เพราะว่าผมดูแค่ part wireless เนาะอย่างที่บอกว่าอ่าผมก็จะรู้แค่ในส่วนของ part Wi-Fi ว่าแต่ว่าไออุปกรณ์เครือข่ายข้างในอ่ะลูกค้ามีอะไรบ้างผมก็พอทราบมา แต่ว่าอ่าไม่รู้เกี่ยวกับการ configuration ของเขานะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้เห็นภาพเท่าที่จะอ่าเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันนะครับผมโอเคก็อ่า site เนี่ยมันเป็นอ่าโรงเรียนนานาชาตินะครับผมก็จะมีอ่าในส่วนของ wireless นะเดี๋ยวผมวาด site ลูกค้ามาเลยก็ได้นะครับ อันเนี้ยเป็นโรงเรียนนะครับอ่าโรงเรียนแล้วกันนะครับเขาก็จะมีอ่าระบบเครือข่ายของเขานะครับ แล้วก็อ่าจะมี access point อ่าผมเขียนว่า access point แล้วกัน หรือว่าตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi แล้วกันนะครับผมอ่า เอ พี ผมเรียกว่า เอ พี อ่า เอ พี เนี่ยทั้งโรงเรียนตอนเนี้ยเขามีอยู่ หกสิบสอง นะครับ หกสิบสอง เอ พี นะครับผมอืมเขาจะมี หกสิบสอง เอ พี ติดทั่วทั้งโรงเรียนเลยนะครับผม แล้วก็อ่าในเครือข่ายของเขาอ่ะเขาจะมีไอเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหรือว่าอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งที่ทำหน้าที่เป็น proxy หรือว่า firewall ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้ถามเข้ามานะครับ มันชื่อว่าอ่า Forcepoint นะ เออ Forcepoint มัน product เนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็น proxy นะครับผม เออแล้วเขาจะมี firewall อีกตัวหนึ่งก็คือกั้นระหว่างโซนอินเทอร์เน็ตกับอ่าอ่า internal กับอินเทอร์เน็ตเนาะก็ทำเป็น firewall ตรงนี้ไว้ตัวหนึ่งนะครับผม เออแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นตัว authentication อ่าสำหรับระบบ wireless นะครับของลูกค้าเนี่ยเขาเอาไว้บนคลาวด์นะครับ ซึ่งมันเป็น service ที่ชื่อว่าอ่า เอ็น พี เอส นะครับผมเป็น เอ็น พี เอส ละกันอ่าเดี๋ยวผมเขียนอ่าเป็นอ่า เอ็น พี เอส นะครับ เอ็น พี เอส ก็คือ Network Policy Server นะครับผมเป็น service หนึ่งของตัวอ่า Windows Server นะครับ ซึ่งสามารถใช้ Authent พวกอ่า Wireless ได้นะครับผม โอเค ก็ตรงเนี้ยไอเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันอยู่บน Azure วี เอ็ม นะครับ ซึ่งอยู่บนคลาวด์นะ อันเนี้ยเป็น Azure วี เอ็ม เดี๋ยวผมเขียนไว้ อืม วี เอ็ม แล้วก็ระหว่าง Firewall ของ Azure เนี่ย และกับอ่า Firewall ของโรงเรียนเนี่ยเขาทำเป็นอ่า IPsec Tunnel นะครับ อืม เป็น Tunnel วี พี เอ็น อ่า วี พี เอ็น นี่ประมาณนี้ อ่า เพื่อให้อ่า private network จากฝั่งเนี้ย อ่า private นะครับ private จากฝั่งเนี้ยมาคุยกับ private ฝั่งนี้ได้นะครับผม เออ อันนี้เขาทำอ่า IPsec tunnel หากัน แล้วก็ในส่วนของปัญหาเนาะที่ผมบอกว่ามัน authentication ไม่ได้ ผมยังไม่ได้อธิบายว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็คืออ่าเวลาอ่าคอมพิวเตอร์หรือ พี ซี หรืออ่ามือถือของอ่า user อะหรือว่า staff ผู้ใช้งานหรือว่าคนทั่วไปอะเวลาเขาจะเชื่อม Wi-Fi อะครับ เออเวลาเขาเชื่อม Wi-Fi ชื่อสักชื่อหนึ่งอ่าเอาเป็นชื่ออ่าหนึ่งสองสามแล้วกันนะ Wi-Fi ชื่อนี้นะครับเขาอะจะต้องกรอกรหัสผ่านเนาะอ่า username อ่า username กับรหัสผ่านอะอ่ากับ password กรอกก่อนนะครับ พอกรอกเสร็จอะเราจะไปตรวจสอบความถูกต้องว่า user กับ password เนี่ยถูกต้องไหมนะครับ โดยอ่าเราจะไปเช็คความถูกต้องเนี่ยกับ เอ็น พี เอส server นะครับผม เออ กับ เอ็น พี เอส server เนี่ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับ ไอตัวเนี้ยมันเขียน policy เพื่อตรวจสอบ user อ่าบน เอ ดี ได้นะครับ ก็คือ Active Directory แหละ อ่า user ของนักเรียนหรือว่า staff เนี่ยเขาอยู่บน Windows Server นะครับ แล้วไอตัว เอ็น พี เอส เนี่ยมันสามารถไป query ได้ว่าอ่า user อ่าที่ client คนเนี้ยเขากรอกมากับรหัสผ่านเนี่ยอ่ามีอยู่บนอ่า Active Directory ไหม แล้วก็มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ เออ เวลาเขากรอกมาปุ๊บ อ่า ไอคอมพิวเตอร์หรือว่า พี ซี Client เนี่ยเขาก็จะส่ง traffic ไปหา เอ พี ผมนะครับ แล้วก็ เอ พี ของผมเนี่ย มันก็จะ forward ต่อเพื่อไปเช็คกับอ่า เอ็น พี เอส นะครับว่าข้อมูลที่อ่า user หรือว่า client ใส่มาเนี่ย มันถูกต้องแล้วก็มันมีอยู่จริงบนอ่า Active Directory หรือเปล่านะครับผม เออ อันเนี้ยเป็นขั้นตอนการ authentication นะ แต่ว่าวันนั้นเนี่ย เราเจอปัญหาก็คือว่าเขาเนี่ยใส่ username และกับ password และเขาบอกว่าเขาใส่ถูกต้องทุกอย่าง แต่ว่าใส่ไปแล้วมันใช้งานไม่ได้ ก็คือเวลาเราเชื่อม Wi-Fi อ่ะ มันก็จะพยายามให้เราใส่ user กับ password ใหม่ตลอดนะครับ แต่ว่าโดยปกติเนี่ย ถ้าเราใส่ถูก มันก็จะให้เราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันวนมาให้เราใส่ password กับ username password ซ้ำๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ พอผมเข้าไปเช็คเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ผมเช็คเรื่อง routing เลยว่าไอตัว เอ พี อะเนาะ เอ พี ตัวเนี้ย เออ มันสามารถสื่อสารกับ เอ็น พี เอส ตัวเนี้ยได้หรือเปล่านะครับ เนี่ย เอ พี มันสามารถสื่อสารกันได้ไหม ผมก็เช็คแล้ว เอ้ย connection มันถึงกันนี่ มัน ping อ่า เอ็น พี เอส server ก็เจอนี่นะครับผม พอเช็ค connection ถึงแล้ว ผมก็สงสัยอยู่ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรกันแน่วะ คราวเนี้ยส่วนต่อไปที่ผมจะไปเช็คเลยก็คืออ่า เอ็น พี เอส นะครับ ที่อยู่บน Azure วี เอ็ม นะครับผม ซึ่งบน เอ็น พี เอส อ่ะ อ่า ถ้ามีการ authentication ต่างๆ เนี่ย มันจะมี log alert ขึ้นมาในระบบนะครับว่า อ่า มีใครทำอะไรกับ อ่า เอส เอส ไอ ดี นี้มีใครบ้าง user อะไร ยืนยันตัวตนเข้ามานะครับผม เออ มันจะมีขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับสำหรับ อ่า ตัว log เอ็น พี เอส ที่ อ่า ใน lab ของผมแล้วกันนะ เพราะว่าผมมี lab ของผมอยู่นะ เออ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เออ อันเนี้ยก็จะเป็นหน้าตาของ log นะครับของ เอ็น พี เอส server นะครับผม ก็ในส่วนของ เอ็น พี เอส server หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เออ มันจะมี policy ต่างๆ มากมายเลยนะครับผมว่าเราจะเขียนรับ connection แบบไหนนะครับผม เออ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนหนึ่งก็คือ อ่า Active Directory นะครับ ผมให้ดูไปเลยแล้วกันนะ อืม ไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ก็คือ user นะครับของ อ่า ที่มีอยู่ อ่า ในระบบนะครับ เออ ก็คือเราจะตรวจสอบ user ในระบบเนี้ยแหละนะครับผม เออ แล้วก็คราวเนี้ย log ของ เอ็น พี เอส เนี่ย มันก็จะเห็นอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามี อ่า ใครมาเชื่อมต่อที่ Wi-Fi ชื่ออะไร อย่างเช่นว่าเคสเนี้ยเนี่ยเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อนี้นะครับผม เออ แล้วก็เขา อ่า ได้ อ่า connection request เนี่ย อ่า ตก policy อันไหนนะครับ แล้วก็มี network policy อะไร อันเนี้ยเขาไม่ได้ อ่า เขาไม่ได้รับ network policy ก็แสดงว่า อ่า ข้อมูลเนี่ยเขาไม่ตรงตามเงื่อนไข อย่างเช่นว่า อ่า ไม่ได้อยู่ใน user group บน อ่า Active Directory นะครับ ไม่มี user หรือว่าอะไรต่างๆ เนี่ย เออ ก็จะไม่ได้รับ policy ตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมไม่ได้เขียนรับไว้นะครับ เออ ถ้าใครไม่มีเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ policy อะไรเลยนะครับ มันก็จะถูก drop แล้วก็ Wi-Fi ก็จะใช้งานไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม เออ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา log ต่างๆ นะครับ ที่เราเห็นนะ แต่ว่าทุกคน วันนั้นเนี่ยผมเข้าไปเซิร์ฟเวอร์ของลูกค้าเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบนี้แหละ แล้วผมก็เข้าไปดูตรง Event Viewer หน้า log แบบเดียวกันกับของผมนี่แหละ แล้วพอเข้าไปเนี่ยผมท้อเลยว่า log ของลูกค้าแม่งว่างเลย ไม่ไม่เจอ log เลยนะ แบบไม่มีอะไรขึ้นมาแจ้งเตือนเลยว่าเฮ้ยมีใครทำอะไร มีคน authentication กี่คน มี log แจ้ง alert ยังไง ไม่มีเลยนะครับ มันมีอยู่ alert เดียวนะครับ มันคือ alert ตัวนี้ ไม่ใช่นะ มันเป็น alert ตัวไหนวะ เดี๋ยวผมหาก่อน มันน่าจะหายไปแล้ว มันเป็น alert ที่เกี่ยวกับอ่า อะไรบน เอ็น พี เอส นี่แหละ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ authentication อ่า ในส่วนของการใช้งาน Wi-Fi เลยนะครับ เออ ไอผมเจอ log นั้นอยู่แค่อย่างเดียวนะ เออ นอกนั้นผมไม่เจออะไรเลย ผมก็เลย เอ้ย สงสัยแล้วว่ามีการ authentication ใช่ไหม ก็คือเวลามีการ authentication เนี่ย อย่างที่ผมบอกแล้วก็ผมแสดงให้ดูเนาะว่าถ้ามีการ authentication เมื่อไหร่นะครับ log เนี่ยผมตั้งให้เนี่ย log มันไปเช็คที่ เอ็น พี เอส server ใช่ไหม อย่างเช่นว่า user คนเนี้ยเขากรอก password หรือแล้วก็ username กับ password เข้ามาเนี่ย แล้วอ่ามันส่งข้อมูลไปที่ เอ พี เนี่ย เอ พี เนี่ยมันต้องไปเช็คที่ เอ็น พี เอส server นะครับ แล้วไอ้ เอ็น พี เอส server เนี่ยมันจะต้องมี log เข้ามานะครับ มันจะต้องมี log เออขึ้นแบบของผมเนี่ย แต่ว่าวันนั้นของลูกค้าไม่มีอะไรเลยนะครับ มัน blank แบบว่างเลยนะอ้าวแล้วคราวนี้ผมแม่งจะเช็คยังไงต่อวะ เออ คราวนี้ผมก็เลยงง มันมันเกิดอะไรขึ้นกับอ่า network ของลูกค้าแล้วเพราะว่าผมไม่รู้ว่าไอ้ระหว่างที่ในช่วงปิดเทอมอ่ะเขามีการทำอะไรของเขานะ เออ ไอ้ระหว่างโซนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาแบบมีการทำอะไรบ้างนะครับ เออ ผมไม่รู้เลยนะครับ ผมแค่ได้รับแจ้งว่า Wi-Fi ใช้งานไม่ได้อีก สอง วันจะเปิดเทอมแล้วนะครับ เออ ดังนั้นเดี๋ยวผมต้องแบบเช็คให้เสร็จภายในวันนั้น แล้วก็ต้องแก้ปัญหาภายในวันนั้นนะ คราวเนี้ยอ่ามันมีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือไอ้ เอ็น พี เอส บน วี เอ็ม อ่ะ บน Azure วี เอ็ม ของลูกค้า เขามีอยู่ สอง ตัวนะครับ เออ เขามีอยู่ สอง ตัว แล้วก็ อ่า ผมขอลบตรงนี้ก่อน เออ เขามีอยู่ สอง ตัว แล้วมันก็จะมี เอ็น พี เอส อีกตัวหนึ่งอ่า เอ็น พี เอส ผมเขียนว่า เอ็น พี เอส สอง แล้วกันนะ ขอเปลี่ยนปากกาแป๊บ เออ ตรงนี้ผมเขียนว่า เอ็น พี เอส สอง แล้วกัน เออ สิ่งที่ผมทำต่อไปก็คือว่าพอ log มันไม่มาตัวแรกใช่ไหม log มันไม่มาที่ตัวแรกเนาะ ผมเนี่ยเปลี่ยนการเชื่อมต่อ อ่า การ authentication แล้วกัน เปลี่ยนการ authentication นะ จากเดิมที่มันเป็น primary ก็คือเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ย มันจะวิ่งไปหา เอ็น พี เอส ตัวแรกนะครับ ผมก็บอกว่า เอ้ย เอ พี นะ คราวนี้ลองวิ่งไปหา เอ็น พี เอส ตัวที่ สอง ดูนะครับ เพราะว่าเขามี สอง ตัว เออ ไอ้ primary เนี่ย เปลี่ยนจากตัวแรกก่อน เปลี่ยนจากตัวแรกนะ มาไปเช็ค user name กับ password เนี่ย ที่ เอ็น พี เอส ตัวที่ สอง นะครับ สรุปว่า เอ้ย log มาว่ะ เนี่ย username เขาใส่ username กับ password ไปปุ๊บ ส่งไปหา เอ พี นะ เอ พี ส่งต่อไปให้ เอ็น พี เอส นะครับ เอ้ย log มาเฉย แล้วก็ใช้งานได้ด้วย เอาละ คราวเนี้ยผมก็เลยสงสัยแล้วว่า เอ้ย มันมีใครทำอะไรที่พอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง ไหม ก็คือไอการ authentication แบบ แปดศูนย์สอง ดอท วัน เอ็กซ์ เนี่ย มันจะใช้โปรโตคอลที่ชื่อว่า Radius เนาะ เออ มันจะใช้ Radius ในการสื่อสารนะครับ อ่า อ่า Radius มันเขียนอย่างนี้ มันชื่อเต็มว่าอะไรนะ เออ ผมก็ลืมลืมชื่อเต็มอ่ะ เออ มันใช้ Radius นะครับ การ authentication เนี่ย มันจะใช้พอร์ต เออ พอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะ อืม มันจะใช้พอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง ผมเลยสงสัยว่าไอ้พอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง เนี่ย ไอ้ network ของลูกค้าเนี่ย มีใครเอาไอ้เนี่ย หนึ่งแปดหนึ่งสอง ผมไม่ไปใช้ปะ เออ มีใครเอาไปใช้หรือเปล่านะครับ ผมก็สงสัยนะครับ เราก็เช็คกันมานานแบบทั้งวันเลย ก็คือช่วงเช้าเนี่ยผมรีโมท ผมรีโมทเช็คก็คือรีโมทเข้าไปที่เครื่องของลูกค้าแหละ มัน มันแบบเช็คค่อนข้างยากนะครับ ผมก็เลยบอก อ่า โทรหาลูกค้าเดี๋ยวบ่าย ตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะ ผมไปถึง site แล้วก็เดี๋ยว on-site ไปเช็คด้วยกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรผิดปกติบ้างนะครับ เออ ก็เลยได้คำตอบมาว่านะครับ พอผมถามแล้วก็เช็คไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ถามเกี่ยวกับเรื่องพอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง เนี่ย เออ สรุปแล้วว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะ ก็ ก็คือผมลูกค้าเฉลยเนาะ ลูกค้าเฉลยผมว่า เออ ไอ้ Forcepoint ตรงเนี้ย เขาเอาพอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง ผมเนี่ย หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะครับ เออ เขาเอาพอร์ตที่เป็น Radius Request ผมเนี่ย เอาไปใช้กับ service อะไรของเขาไม่รู้นะครับ เออ ซึ่งเขาอะเห็นลูกค้า ลูกค้าเขาสามารถเช็คได้ทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าเขาดูแล เขามี vendor ดูแลอยู่แล้ว แต่ แล้วก็ลูกค้าเขาสามารถเข้าถึงอะไรต่างๆของ อ่า อุปกรณ์ของเขาได้เนาะ เออ เขาก็เข้าไปเช็คว่า เอ้ย มันมีการใช้ service ไอพอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง เนี่ย บน Forcepoint อยู่นะครับ เออ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นต้นเหตุให้ทำให้เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็ผมก็เลยบอกลองให้ลูกค้าเปลี่ยนพอร์ต ไอ้จาก หนึ่งแปดหนึ่งสอง เนี่ย ไปใช้พอร์ตอื่นดู เออ เขาก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งแปดหนึ่งสองศูนย์ อะไรของเขานี่แหละนะครับ มันอยู่ใน range ที่แบบ เออ สามารถใช้งานได้พอร์ตตรงเนี้ย เออ เขาก็ลองเปลี่ยนดู เขาพอ พอเขาเปลี่ยนใช่ไหม ผมก็เลยกลับมาท่าเดิมเลยก็คือ อ่า authentication เนาะ เอ พี อ่ะ เอ พี ผมอ่ะ อ่า อันเนี้ยเป็น user เออ user นะ เขาใส่ username กับ password เข้ามา P A S S อ่า user เข้ามา แล้วก็ผมก็เปลี่ยนบังคับเลย ให้ไปหา ให้วิ่งไปหา เอ็น พี เอส หนึ่ง เอ็น พี เอส ตัวแรกนะครับ อ่า เอ็น พี เอส ตัวหนึ่ง เดิมทีเนี่ย ก่อน ก่อน ก่อนที่เราจะ อ่า เจอปัญหาเนี่ย อย่างที่ผมบอกเนาะ ผมมีการไปเช็คที่ เอ็น พี เอส ตัวที่สองก่อนใช่ไหม เออ แล้วมัน authent ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย พอเราทำการเปลี่ยนพอ เปลี่ยนพอร์ตแล้วเนี่ย จาก หนึ่งแปดหนึ่งสอง เนี่ย ไปใช้พอร์ตอื่นเนี่ย เออ แล้วผมก็มาทำการเปลี่ยนต่อว่า เอ พี ของผมเนี่ย ระบบ Wi-Fi ผมเนี่ย เออ ไปเช็คนะครับ ไปเช็ค Authentication ที่ เอ็น พี เอส ตัวแรกเหมือนเดิมดู จากเดิมเนี่ยที่ log มันไม่มาใช่ไหมครับ เออ คราวนี้พอเขาเปลี่ยนพอร์ตแล้วใช่ไหม แม่ง log มาเลยนะครับ การ Authentication ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ อ่า เอส เอส ไอ ดี ที่เคยเกาะแล้วไม่ได้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เหมือนเดิมทุกอย่าง service ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเลยนะครับ แล้วเหมือนลูกค้าเขาก็จะไปถามอีกทีมนึงอะที่ดู firewall ว่า เอ้ย ได้ตั้งเป็นพอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง หรือเปล่าเนี่ย เออเขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้ง เออถ้าถ้าทีมที่เขาดูในส่วนของ Forcepoint เนี่ยไม่ได้ตั้งแล้วใครจะตั้งเนาะวันนั้นเขาก็ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันสรุปว่า เออ ปัญหาเนี่ยที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากพอร์ตเนี่ยมันใช้ซ้ำกันนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขา map port แล้วก็เขาเขียน policy อะไรตรงนี้ไว้หรือเปล่านะ ผมผมไม่สามารถดูได้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขาเอาพอร์ต หนึ่งแปดหนึ่งสอง ไปใช้ก็จริง แต่ว่ามัน ไอ พี address คนละ ไอ พี อ่ะ อย่างเช่น ไอ พี เอ็น พี เอส ของผมอ่ะ เออ มันมีอ่าสิบจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งใช่ไหม แต่ไอ้ Forcepoint อ่ะ อ่า Forcepoint อ่ะ มันเป็นสิบจุดอ่ายี่สิบจุดหนึ่งจุดสองอะไรก็แล้วแต่อะซึ่งมันคนละ ไอ พี นะ แต่ว่าพอร์ตมันเหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรของเขาก็แล้วแต่นะ ซึ่งถ้าพอร์ตเดียวกันเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่ผมดูมา เออใช้คนละ ไอ พี แต่พอร์ตเดียวกันเนี่ยมันไม่น่าจะติดปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าผมว่าเขาต้องมีการทำอะไรใน network ของเขา หรือว่าเขาต้องเขียน policy อะไรของเขาไว้นี่แหละ เออ ซึ่งผมอะไม่สามารถดูตรงไอ้ Forcepoint นี้ได้ ผมก็เลยให้หาคำตอบไม่ได้ แต่ว่าสรุปแล้วอะมันเป็นที่พอร์ตอะมันชนกันน่ะ มันใช้พอร์ตเดียวกันกับอ่าพอร์ตของ Radius Authentication ของอ่าที่ผมใช้เนาะ เออ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานะครับ เออกว่าจะหาข้อสรุปได้เนี่ยก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้ว ผมก็นั่งเช็คกันตาแตกเลยกับลูกค้า มันมีตรงไหนบ้างนะ เออจนสุดท้ายมันมาเจอตรงนี้นะครับ เออ อันนี้แหละก็ปัญหานะ ซึ่ง อ่า มัน verify ค่อนข้างที่จะหลายอย่าง เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลในส่วนนั้นด้วย แล้วก็ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาทำอะไร แล้วก็ลูกค้าที่ดูในส่วนนี้เขาก็ไม่ได้ค่อยมีความรู้ในส่วนนี้มากนะ เพราะมันก็จะเป็นหลาย ๆ ทีมดูร่วมกันเนาะ Wireless ก็ทีมหนึ่งอ่า Forcepoint ทีมหนึ่ง Firewall ทีมหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ เออ อันนี้แหละ ก็เป็นปัญหาที่อ่า verify กันเกือบไม่รอดนะครับ กว่าจะเจอนะ เออ แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าพอร์ตมันชน แต่ก็ไม่รู้ว่าชนตรงไหนนะ แต่ก็กว่าจะเจอนะ มันใช้เวลานาน อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเนาะ ก็วิธีการแก้ปัญหาของผมแต่ละขั้นตอนเนี่ย มันมีวิธีการแก้ปัญหายังไง อะไรยังไง เออ อันนี้ก็อ่ามาเล่าให้ฟังนะครับ เผื่อจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้อะไรกันเพิ่มเติมนะครับ เออ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเคสนี้เนาะ ก็ถ้าทุกคนฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ มีประสบการณ์แบบไหนกันบ้างนะครับ ก็ลองมาแชร์กันที่ล่างคอมเมนต์ดู แล้วก็อ่าเคยเจอประสบการณ์เดียวกันกับผมไหมนะครับ เออ อันนี้ก็อ่า ลองมาเล่าให้อ่ากันฟังที่ใต้วิดีโอนะครับ ช่องคอมเมนต์นะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีเคสอะไรผมก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับผมเผื่อจะเอ่อได้มาแชร์ความรู้อะไรต่างๆ ให้กับอ่าทุกทุกคนนะเออเพื่อเรียกเก็บเรียกเขาเรียกว่าอะไรเรียกเปลี่ยนความรู้กันละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบวิดีโอไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Afterlife ของผมด้วยนะครับ มันก็เป็นช่องเกมบ้างช่องอ่าการทำงานเกี่ยวกับแบบนี้บ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันวิดีโอหน้า ไปละ